สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ เรขาคณิตวิเคราะห์ เรขาคณิต วิเคราะห์ เรื่องนี้ครูเพลงไม่ได้มีชีตนะคะ นักเรียนจดลงในสมุดเลยนะ เรขาคณิตวิเคราะห์นะคะ มันเป็นเหมือนกับบทที่เป็น accessory เล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเรื่องของภาคตัดกรวย ภาคตัดกรวยเนี่ยจะเป็นบทใหญ่ ซึ่งมันจะเป็นบทที่ว่าด้วยรูปทรงเรขาต่างๆ เช่นวงกลม วงรี วงรีตั้ง วงรีนอนนะคะ พาราโบลา เราเคยเรียนพาราหงาย พาราคว่ำมาแล้วใช่ปะม.4 จะมีพาราเปิดซ้ายกับพาราเปิดขวานะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือไฮเพอร์โบลา เช่นพาราเหมือน double พารา พาราหงาย พาราคว่ำ ควบกันเขาเรียกว่าไฮเพอร์โบลา หรือพาราเปิดซ้ายกับเปิดขวาควบกันเขาก็เรียกมันว่าไฮเพอร์โบลานะคะ แต่ก่อนที่จะไปสู่ part ของภาคตัดกรวยเนี่ย มันจะต้องผ่านเรื่องนี้มาก่อนคือเรขาคณิตวิเคราะห์ มันเป็นบทที่สอน accessory เราเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเริ่มกันที่ สูตรแรกเลย คือสูตรเรื่องของระยะ ระหว่าง จุดกับจุดนะคะ ระยะระหว่างจุดกับจุด เช่นครูเพลงมีจุด2จุดคือ อันนี้เป็น P 1พิกัดจุดก็คือ x ห้อย1 y ห้อย1นะคะ P มาจาก point ธรรมดาเลยนะ อันนี้เป็นจุดที่2ก็เลยเป็น x ห้อย2 y ห้อย2ติต่างว่ามันคือตัวเลขธรรมดาเลย สมมุติถ้าครูลากเส้นเชื่อมเนี่ย แล้วครูต้องการทราบว่า เอ้า ถ้าลากเส้นเชื่อมแล้วไม่มีไม้บรรทัดอะแต่อยากทราบว่าระยะตรงเนี้ยยาวกี่หน่วยหรือยาวกี่เซน เราสามารถคำนวณได้ค่ะ โดยไม่ต้องไปง้อเครื่องมืออะไรเลย โดยใช้สูตรระยะระหว่างจุดกับจุด สูตรของเรานะคะ สูตรแรกเลย ไม่สามารถพูดคำที่ไม่สุภาพออกไปได้นะคะ สูตรแรกเลยนะคะ ก็คือสูตร distance d เท่ากับ square root delta x ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ delta y ทั้งหมดกำลังสอง ขอรู้จ้ะ ได้แล้วตีกรอบไว้นิดนึง เดี๋ยวมองไม่เห็น ปึ้ง delta x ทั้งหมดกำลังสอง delta y ทั้งหมดกำลังสอง d คืออะไร ทุกคนค่ะ จดคำ อธิบายเพิ่มเติมไป d เป็นระยะห่าง หรือระยะทาง คือคำว่า distance นะคะ สามเหลี่ยม x อันนี้เราต้องอ่านให้มันไฮโซไฮโซนิดนึง มันไม่ได้อ่านว่าสามเหลี่ยม มันอ่านว่า เดลต้าที่แปลว่าผลต่าง ผลต่างคือเอา x 1ลบ x 2ก็ได้ หรือ x 2ลบ x 1ก็ได้ เอาตามสบายใจชอบนะคะ และอันสุดท้าย delta y คือคำว่าผลต่างเหมือนกัน y 1ลบ y 2ก็ได้ หรือ y 2ลบ y 1ก็ได้ค่ะ แต่แนะนำนะคะว่าถ้านักเรียนเลือกจุด x 1ลบ x 2 y ก็ต้องเอา y 1ตั้งลบด้วย y 2ด้วยนะคะ อันนี้คือสูตรแรก แน่นอนว่าเราเรียนสูตรแล้วเราจะพาเอาไปใช้ด้วยนะคะ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวนักเรียนจะงงว่าเฮ้ยมันมายังไงนะ อ่ะ ลองดู exercise ที่1 วันนี้เรียนแค่2ข้อ 2ข้อใหญ่ จงหา ระยะ ระหว่างจุด ต่อไปนี้จดนะจ๊ะ จดนะจ๊ะ ลงสมุดนะจ๊ะ เดี๋ยวครูเพลงจะไปเช็คนะคะ อันนี้เช็คของแท้นะคะ อ่ะ จุดแรกเอาข้อแรกแบบ play safe ง่ายๆ น่ารักน่ารักก่อนคือ -2 3 และ ใครกดหัวใจให้ด้วยขอบคุณนะคะ และ -2 -3 นะคะ อ่ะสำหรับ จุดข้อแรกนะคะ ถ้าเราอยากจะลองวาดก่อนก็ได้ ตีความว่า เฮ้ยไอจุดตรงนี้มันวาดจริงๆวาดยังไง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้านักเรียนไม่อยากจะแบบไปเสียเวลานะ เรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ ถ้ามันเป็นโจทย์แบบถามง่ายๆ ถามตรงๆ ถามตรงตอบตรงอ่ะ หนูไม่ต้องวาดก็ได้ แต่ข้อแรก ข้อ1ข้อ2เพียงจะวาดให้ดูก่อน -2 3 กับ -2 -3 สังเกตไหมคนละอันกันนะคะ แม้ว่าข้างหน้าจะเหมือนกัน ข้างหน้าคือน้อง x เป็น -2 ทั้งคู่ แสดงว่า x ต้องเป็นตำแหน่งเดียวกัน คือตัว1 -2 อัน1 3 อีกตัว1 -2 น้อง y เป็น -3 คนละตัวนะคะ ถ้าเราลากเส้นเชื่อมนี่แหละ นักคณิตศาสตร์สงสัยแล้วค่ะ ถ้าเราสงสัยคือเรามีโอกาสเป็นแนวโน้มคือนักคณิตศาสตร์ได้ แต่ถ้าเราไม่สงสัยก็เป็นนักเรียนต่อไปนะคะ เพราะครูเพลงเองก็ไม่ได้สงสัยเหมือนกันนะ distance d มีไม้บรรทัดก็วัดไป แต่ถ้ามันไม่มีในห้องสอบขึ้นสูตร square root delta x ทั้งหมดกำลังสองบวก delta y ทั้งหมดกำลังสองถอด root จ้ะ คนใน TikTok อาจจะงงได้นะคะ ว่า พูดแล้วพูดอีก อ๋อ รอบแรก ลืม record นะคะ delta x สภาพมาก delta x คือเราเลือกจุดหนึ่งลูก เช่นจะเลือกจุด-2 3เป็นตัวตั้งก็ได้ หรือเลือก-2 -3เป็นตัวตั้งก็ได้ วิธีการเลือกนะคะ ให้หนูเลือกจุดที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง อ่ะครูเลือกจุดบน เพราะว่าตัวข้างหลังเป็นบวก3ใหญ่กว่า-3เพราะฉะนั้นแล้ว delta x แปลว่าเราต้องเอา x x คือตำแหน่งหน้า ลบด้วย x อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็น square root -2ตั้งเดลต้าคือผลต่าง ลบค่ะอีกตัวหนึ่งก็คือ-2เหมือนกันปึ๊บนี่คือคำว่าเดลต้า x เห็นปะตัวหน้าลบตัวหลังแต่ลบเจอลบตรงนี้หนูเปลี่ยนเครื่องหมายรอเลยลบลบเปลี่ยนเป็นบวก โจทย์บอกว่ามันต้องยกกำลังสองด้วยอ่ะยกกำลังสองทีหลัง บวกกับเดลต้า y นะคะเดลต้า y ก็คือเอาเจ้าตัว เมื่อกี้เลยถ้าเราเอาจุด-2 3เป็นตัวตั้ง y ก็ต้องเอาตำแหน่งนั้นเป็นตัวตั้งคือ3ลบด้วย-3ค่ะ3เดลต้า y ใช่ไหมลบด้วยอีกตัวหนึ่งคือตัว-3ปึ๊บ แล้วค่อยยกกำลังสองค่ะเหมือนกันอันนี้คือเดลต้า y นี่เดลต้า y เห็นป่ะตัวหน้าลบตัวหลังนะคะตามสูตรเลยแต่ลบลบลบเปลี่ยนเป็นบวก ถอดรูทออกมาจ้ะอย่าลืมนะคะสุดท้ายแล้วหนูใส่เลยข้างหน้าคิดช้าๆ-2บวก2ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ3บวก3ทั้งหมดกำลังสอง ใครไหวไปก่อน ใครไม่ไหวดูทางนี้-2บวก2ได้0 0กำลังสองแปลว่า0คูณกัน2ตัว0คูณ0ก็ได้0ตัดทิ้งปิ้ว หาย ตัวหลังลบ3sorry ค่ะ3 3บวก3ได้6 6กำลังสองม.ปลายแล้ว6กำลังสอง6คูณ6 6 6 36อย่ามา6คูณ2นะคะถอดรูทอันนี้บางคนบอกว่าตอบ แต่ครูทวนให้ ใครที่ลืมเรื่อง square root นะคะนักเรียนมันเป็นการหาฝาแฝด2ตัวคูณกันได้ตัวใต้รูทหนูพยายามลองแตกตัวใต้รูทให้กลายเป็นแม่สูตรคูณที่เราท่องนะคะ36ก็คือ66ถูกต้องไหมลูก66 36นี่ไงเจอฝาแฝด2ตัวหลุดออกมาใต้รูท เขียนแค่ตัวเดียวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราตอบแล้ว ระยะห่างระหว่างจุด2จุดนี้ distance น้องดีของเรานะคะน้องดีของเราก็คือห่างกัน6หน่วย6เซนตรงเนี้ย6เซน ประมาณนี้เลยนี่คือข้อแรกนะคะ อ่ะ ตีเส้นไว้ จะได้แบ่งอย่างเป็นสัดส่วน ข้อ2ย่อย เอาสักประมาณ 2-3 ข้อ ข้อ2เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นจุด45และ34อ่ะ เริ่มทำกัน อันนี้ไม่มี x ไม่มี y ตรงกันเลยนะ x เป็น45กับอีกไม่ใช่ x 4 y 5กับ x 3 y 4เพราะฉะนั้นเวลาหนูวาดหรือหนูจุดอ่ะ หนูไม่ต้อง c อันนี้4 5ไว้ข้างบนสูงๆหน่อย3 4มันดูเล็กกว่าก็อยู่ข้างล่างเตี้ยๆหน่อยเนี่ยถ้าเกิดครูเพลงลากเส้นเชื่อมแล้วครูต้องการทราบว่านักคณิตศาสตร์สงสัยอีกแล้วว่าไม่มีไม้บรรทัดแต่ distance d เท่ากับเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามีเราก็ยื่นไปให้เขานะคะแล้วก็บอกว่าวัดซะอ่ะเดลต้า x ทั้งหมดกำลังสอง ใส่สูตรเลยอ่ะโชว์เขาเดลต้า y ทั้งหมดกำลังสองปึ้ง เลือกมาหนึ่งจุด จุดไหนก็ได้ที่มันใหญ่นิดหนึ่งนะคะ4 5กับ3 4เอาตัวใหญ่เลยนักเรียนแล้วมันจะง่ายครูเพลงเลือก4 5เป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเดลต้า x ก็จะเอา x ของเขาคือ4ลบด้วย x อีกตัวหนึ่งนะ ไม่ใช่4ไปลบกับเพื่อนมันนะ4ต้องลบกับตัวหน้าของอีกจุดหนึ่งก็คือน้อง3เพราะฉะนั้นแล้วหนูก็จะกลายเป็น square root เดลต้า x 4ลบ3ทั้งหมดกำลังสองบวกกับเมื่อกี้เราเอา x คือ4เป็นตัวนำเดลต้า y หนูต้องเอา5เป็นตัวนำเหมือนกันนะคะ ก็คือ5ลบ4ทั้งหมดกำลังสองแล้วถอด square root ออกมา คิดตัวใต้ root ออกมาจาก4ลบ4ลบ3เหลือ1 1กำลังสอง1คูณ1 1คูณกัน2ตัวนะ1คูณ1ก็ได้1ก็ root 1บวกกับ5ลบ4ก็คือ1 1กำลังสองก็1ถอด root ปึ้ง กลายเป็น root 2ใครตอบได้ตอบเลยแต่ถ้าใครที่แบบ แล้วยังไงต่ออ่ะอย่างนี้เราดูนี่ แล้วยังไงต่อล่ะคะปึ้ง root 2คือการหาฝาแฝด square root อ่ะคือการหาฝาแฝด2ตัวคูณกันได้ตัวใต้ root ใต้ root คือน้อง2ถ้าหนูสังเกตดีๆนะ2เนี่ยตัวที่มันจะคูณกันได้2อ่ะมันจะมีนอกจาก2 1 2ใช่ไหม ซึ่ง2กับ1ไม่ใช่ฝาแฝดค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเดียวกัน ดังนั้นหนูไม่สามารถแยกได้หนูก็ลบทิ้งถ้าแยกไม่ได้แปลว่าอะไรล่ะครูเพลง แปลว่าเกียมตัวตอบ จบค่ะ คือไอ้ distance d ไอ้เส้นสีแดงเนี้ยมันห่างกัน root 2หน่วยซึ่ง root 2มีค่าเท่าไหร่ถ้าข้องใจนะคะม.ปลายแล้วควรจะจำค่าประมาณ 1.414 root 2 1.414 root 3 1.732 หรือ ตามความรู้สึกคือประมาณ 1.4 เซนอะไม่ถึง 2 เซนไม่ถึง 1.5 นะคะอ่ะอันนี้คือข้อที่2ของเรา ข้อถัดมา เร็วแรงทะลุนรกอ่ะ เดี๋ยวลองให้โจทย์ไว้ก่อน แล้วลองทำซิ จุด -3 -4 และ อิสระเบอร์เฮิม6 -7 ลองทำหน่อย เอาจุด2จุดนี้ ปั๊บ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  distance d เพราะข้อนี้นะคะ ลองไม่ต้องวาดรูปนะ จดให้จุดธรรมดาถามหาระยะอ่ะหนูลองขึ้นสูตรไม่ต้องวาดรูปได้ไม่ต้องเกรง ปึ๊บ ลองก่อนนะคะ ใครลองไม่ไหวเรารู้ว่าต้องมีพวกที่ลองไม่ไหวก็จะสกิปข้ามผ่านแล้วก็ไปจดต่อ แต่ กรุณาจำด้วย นะว่ามันทำยังไงนะคะ โลพ่อแม่พี่น้อง เดลต้า x ทั้งหมดกำลังสองบวกกับเดลต้า y ทั้งหมดกำลังสอง เวลาเราเลือกจุดนะคะให้นักเรียนเลือกจุดใหญ่ไว้ก่อนเอ็มสังเกตเนี่ยครูเพลงเห็นเลย6เนี่ยตัวใหญ่ ต่อให้อีกตำแหน่งหนึ่งเห็นไหมลูก-7เนี่ยมัน ถ้าเทียบกับ-4นะอยู่ตัวหลังกัน-4อ่ะมันเบิ่มกว่า-7อ่ะมันน้อยกว่า แต่เราเลือกจุดไหนก็ได้คือถ้าเราเลือกจุดไหนเป็นตัวตั้งอ่ะทั้ง x ทั้ง y จุดนั้นจะเป็นตัวนำนะคะ ก็จะกลายเป็นเดลต้า x อ่ะ square root ไว้ก่อนนะเดลต้า x คือ6ตัวนี้ตั้งลบด้วย-3ทั้งหมดกำลังสองเปลี่ยนเครื่องหมายรอเลยลบลบเปลี่ยนเป็นบวก เดลต้า y ก็คือบวกด้วยเมื่อกี้เราเอา6เป็นตัวนำเพราะฉะนั้นเดลต้า y ก็ต้อง-7เป็นตัวนำ-7ลบด้วย-4ทั้งหมดกำลังสองเปลี่ยนเครื่องหมายลบลบเปลี่ยนเป็นบวกเลยแล้วถอดรูทปึ๊บยาว square root ข้างในนะคะตรงนี้เหลือ6บวก3อ่ะค่อยๆไป6บวก3ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย-7บวก4ทั้งหมดกำลังสองถอดรูทปึ้ง ตัวข้างหน้า6บวก3ได้9 9กำลังสอง9 9 81บวกกับ-7บวก4ได้-3นักเรียนค่ะ-3ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยก้อนเนี้ยนะ ยังไงก็ตามลบยกกำลังคู่มันแปลว่าลบเจอกัน2ตัวลบลบเปลี่ยนเป็นบวกหนู คำตอบหนูบวกแน่นอนหนูคิดแค่ตัวเลขยกกำลังสองได้เลย สำหรับเลขชี้กำลังคู่นะคะ ก็จะกลายเป็น3กำลังสองคือ3 3ได้9ถอดรูทปึ้ง81บวก9เป็นรูท90ใครไหวก็ไปต่อเลยรูท90อ่ะยังไงก็ตามเราจะต้องพยายามหาฝาแฝด2ตัวคูณกันได้ตัวใต้รูทมันคือรากที่2ก็จะมีฝาแฝด2ตัว แต่ถ้าหนูจะทำนะหนูแยกตัวประกอบเห็นเลข0ไหมลูกเห็น0เมื่อไหร่แยกมา1ขาเป็น10 90คือ10คูณอะไรก็10 9 90เพราะฉะนั้นแล้วคุณพิงก็จะแตกเนี่ย9คือ3 3เจอฝาแฝดแล้วจ้ะหลุดออกมาใต้รูทเขียนไว้ก่อนคือ3 10เนี่ยถ้าเราแตกต่อ10คือ2กับ5เฮ้ย2กับ5ไม่ใช่แฝดนะ ถ้าไม่ใช่แฝดแสดงว่าน้องถอดไม่ได้ลบค่ะ ดังนั้นน้อง10ถอดไม่ได้ติดรูทไว้ จบเลยมันได้แค่นี้ก็แค่นี้ม.ปลายแล้วนะคะคำตอบของเราอ่ะจะไม่ได้มีความสวยงามสักเท่าไหร่จำนวนเต็มก็อาจจะไม่เต็มเป็นรูทเป็นเศษส่วนเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดใครมีความคับข้องใจ ว่ารูท10เนี่ยประมาณเท่าไหร่ให้หนูนึกงี้ รูท10มีค่าประมาณ รูท9ใช่ไหมลูกแต่รูท9เนี่ยถอดรากที่2ได้ออกมาเป็น3นี่ไงเห็นปะ ดังนั้นรูท10อ่ะ10ใหญ่กว่า9คำตอบก็ต้องเป็น3กว่า ไอ้นี่3กว่าคูณ3เท่าข้างหน้าก็น่าจะประมาณ9กว่า9กากานะคะคือ9เซนติดๆอ่ะไม่ต่ำกว่า3เซนเอ้ยไม่ต่ำกว่า9เซนแน่นอนอาจจะเป็น9อาจจะเป็น10หย่อนนิดหน่อยไม่ต้องซีเรียสนี่คือการหาระยะระหว่างจุดกับจุด2อันที่โจทย์ให้มาโดยไม่ต้องวาดรูปนะคะ อ่ะ ผ่านไปข้อแรกข้อใหญ่ เห็นไหมวันนี้จะเรียน2ข้อ 2ข้อใหญ่นะคะข้อแรกมี3ข้อย่อยข้อที่2มีข้อเดียวไม่มีข้อย่อยแต่เป็นโจทย์ประยุกต์นะอ่ะครูให้ว่า ถ้าระยะ ระหว่างจุด A 13 2และ B และ B ก่อน ลบ11 y เท่ากับ26หน่วย แล้ว y มีค่า เท่าใด แค่นี้เลย ปึ๊บเนี่ยถามหาน้อง y ถ้าระยะระหว่างจุด A และ B เท่ากับ26หน่วยสังเกตดีๆนะ โจทย์ให้มาแล้วนะคะว่าระยะระหว่างจุดอ่ะอันนี้คือตัว D ปะ ไม่ได้ถามหาตัว D แต่สิ่งที่โจทย์ไปถามหาเนี่ยถามหาตัว y คือ จุด ในไม่ใช่จุดสิพิกัด1ตัวที่อยู่ในตำแหน่งของจุด B นะคะก็คือตำแหน่งตัวหลังเนี่ยให้เป็นตัวแปร y เวลาที่หนูทำแนวโจทย์ที่มันแบบไม่ได้ถามโดยตรงแบบนี้แนะนำว่าให้ลองวาดโจทย์วาดรูปประกอบนะคะแบบชิวๆ A 13 2 ตัด A ไว้ B คือลบ11 y ไม่ต้องซีเรียสนะอันนี้ติดลบใช่ไหมมันก็ตำแหน่ง x มันน้อยกว่าก็อาจจะอยู่ทางซ้ายมือ B อ่ะครูเพลงจิ้มมั่วๆลบ11 y โจทย์บอกว่าเฮ้ยถ้าเราลากเส้นเชื่อมตรงเนี้ย นักคณิตศาสตร์วัดมาให้แล้วว่าอันนี้คือ26หน่วย26เซนนะแต่ คนเดิมค่ะนักคณิตศาสตร์เจ้าปัญหาถามว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดให้ระยะมา26หน่วยอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะพิกัด B อ่ะที่มันหายไปอ่ะคือเลขอะไรจ๊ะ อ่ะหนูก็ขึ้นเลยนะคะ ขึ้นสูตรนะ ห้ามขึ้นอารมณ์นะคะ distance square root delta x ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ delta y ทั้งหมดกำลังสอง ถอด root d โจทย์ให้มาแล้วใช่ไหมคะคือ26หน่วยหนูใส่เลย26เท่ากับ square root อ่ะเดลต้าหลายๆคนบอกว่าครูเพลงสอนไว้แล้วว่าเอาตัวใหญ่เอาน้อง A ตัวใหญ่เป็นตัวนำได้แต่ไม่งาม ถ้ามีพิกัดจุดไหนติดตัวแปรเอาตัวนั้นเป็นตัวนำจ้ะ แล้วมันจะดีเพราะ มันนี่แหละจะเป็นตัวนำไปลบกับไอ้ตัวค่าคงที่ซึ่งตัวแปรขึ้นหน้าค่าคงที่จะสวยกว่าค่าคงที่ขึ้นหน้าตัวแปรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดลต้า x ก็จะเอาเป็นลบ11ตั้งลบด้วย13อีกทีหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสองเดลต้า y ของครูเพลงก็เลยได้ y เป็นตัวตั้งลบด้วย2เนี้ยค่ะเห็นป่ะข้อดีของมันตรงนี้ไงนี่ไงปรากฏแล้วนะคะเอาตัวแปรขึ้นก่อนทั้งหมดกำลังสองถอดรูท อ่ะ น้องๆหลายคนดูตรงนี้ก่อนก็ได้ยังไงเราก็ต้องการค่า y ออกมาใช่ไหมลูก ต้องการค่า y แต่น้อง y ติดอยู่ใต้ square root หลังคาบ้าน ยาวมากกำจัดมันก่อนไม่งั้นแล้ว y จะไม่สามารถมุดออกมาจาก root ได้ วิธีการกำจัด รากที่สองเราก็ต้องทำการ จำได้ไหมคะจำนวนจริงเข้าช่วย ยกกำลังสองทั้งสองข้าง ซ้ายมือ26กำลังสอง คิดเลยได้ไหม6 7 6ไปนั่งคูณนะ26คูณ26นะคะอย่าเอา26คูณ2นะ26คูณ26เท่ากับตรงนี้เห็นไหมคะรากที่สองเจอกำลังสองตัดกันทิ้งปึ้งเหลือแค่ตัวใต้รูทตัวใต้รูทเหลืออะไรอะ รวบเลยนะลบ11ลบ13เป็นลบ24ทั้งหมดกำลังสองบวกกับน้อง y ลบ2ทั้งหมดกำลังสองลบ24กำลังสองบอกแล้วว่าต่อให้ข้างในติดลบนะคะยกกำลังคู่เราคิดแค่นี้ ฟึบ24กำลังสอง24 24ลูกศิษย์ครูเพลงตอบได้5 7 6ฝั่งซ้ายเขียนไว้ก่อน6 7 6บวก y อุ้ย y ลบ2ทั้งหมดกำลังสอง ย้ายการแก้สมการนิดหนึ่งนะคะเอาตัวเลขมาไว้ลบนี่นะขอเขียนตรงนี้นะ676ลบ576จะเท่ากับ วงเล็บ y ลบ2ทั้งหมดกำลังสองซ้ายมืออันนี้7676แสดงว่าเหลือแค่6ลบ5เหลือ100เท่ากับ y ลบ2ทั้งหมดกำลังสอง เรามีตัวแปรแล้วนะคะน้อง y ที่เราต้องการเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วนะสิ่งที่เราไม่ต้องการก็คือ ติดกำลังสองอยู่แล้ว คุณไหมคะกำลังสองเจอรากที่สองจะเป็นคู่อริเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเจอ กำลังสองเนี่ยหนูก็ย้ายไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง จากบวกย้ายไปลบจากคูณย้ายไปหารจากกำลังสองย้ายไปเป็นรากที่สองแต่ ภายใต้กำลังสองเนี่ย เห็นไหมลูกเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบหนูก็ใส่บวกลบด้วยนะ เด็กๆหลายคนจะลืมคำว่าบวกลบคำตอบหนูจะหายไปหนึ่งตัวทันทีซึ่งหนูจะโดนตัดคะแนนนะคะ รูทของฝั่งซ้ายคือรูท100พอเราตีกำลังสองไปเราจะเหลือแค่ตัวตั้งรูทคือ y ลบ2สุดท้ายแล้ว รูท100อีกรอบหนึ่งนะ ปึ๊กปึ๊กเลยหาฝาแฝด2ตัวคูณกันได้100ก็จะเป็น10คูณ10ใช่ปะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเจอศูนย์ให้แยก10 10เป็น100หนูก็ ตัดเลยไม่ตัดเลยนี่อ่ะถอดรูทออกมาเนี่ยปึ๊บเดี๋ยวงง หาฝาแฝดต่อมาเป็น10มีบวกลบอยู่ข้างหน้าเท่ากับ y ลบ2หมายความว่าอะไรหมายความว่า y ลบ2ขอสลับฝั่งนิดหนึ่งนะเท่ากับบวก10 1ตัวหรืออีก1ตัว y ลบ2เท่ากับน้องลบ10นี่คือความหมายของคำว่าบวกลบ10ค่ะบวก10 1ตัวลบ10 1ตัวอันนี้เลยดังนั้นหนูจะมี y 2ค่า y เท่ากับตบไปเลยลูกลบ2ย้ายไปบวก2 10บวก2ตอบ12กับ y เท่ากับตบลบ2ย้ายไปเป็นบวก2เหมือนกัน ลบ10บวก2ได้ลบ8เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอ่ะ answer ในข้อนี้เขาต้องการค่า y y มีค่าเป็น12หรือ ลบ8จบเลยหมายความว่าจุดน้อง B เนี่ยตำแหน่งของ y อาจจะเป็นตัวล่าง1อันตัวล่างของ A ก็เอาตัวติดลบแล้วกันเนี่ย กับน้อง B อาจจะเป็นจุดบนก็คือลบ11ส่วน y เป็น12อันนี้ก็คือพิกัด B คือเส้นบนก็ห่าง26หน่วยเส้นล่างก็ห่าง26หน่วยจากจุด A ที่เขาให้มานะคะประมาณนี้เลยอ่ะ จบแล้ว สำหรับ ระยะระหว่างจุดกับจุด สูตรแรก Day 1ของเรานะคะ ตรงไหนที่ยังไม่ทันอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะซึ่งคุณครูเนี่ยพยายามแทรกในเรื่องของการหารากที่2การแก้สมการไว้ให้นักเรียนด้วยนะคะ ไว้ประมาณนี้ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันสูตรถัดมาหลังจากระยะระหว่างจุดกับจุดจะเกิดอะไรขึ้นนะคะไว้ เรียน EP ถัดไป บ๊ายบายนะจ๊ะ